หลายครั้งในชีวิตของคนเราไม่ได้ล้มลงเพราะขี้เกียจหรือไม่ใช่คนเก่ง แต่เป็นเพราะการตัดสินใจที่ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก บางคนมีโอกาสที่ดีมากๆ แต่กลับมองโอกาสนั้นไม่ออก บางคนพลาดครั้งเดียว แล้วชีวิตพังไปทั้งแผน ทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคหรือดวง แต่มันมาจากวิธีการคิดของเรา สมองที่คิดไม่เฉียบ เปรียบเหมือนเข็มทิศที่หมุนมั่ว ไม่ว่าเราจะตั้งใจทำมันแค่ไหน ก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้สักที แต่ถ้าคุณฝึกสมองให้คิดแม่น ตัดสินใจได้เร็วและถูกต้อง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่หลงทาง จะไม่พลาดซ้ำอีก และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคง ในคลิปนี้จะพาคุณไปฝึกสมองให้เฉียบขึ้นทีละขั้น เพื่อให้คุณใช้ชีวิตแบบที่มีพลัง และมองได้ชัดเจนลึกซึ้งในทุกทางที่ต้องเลือก การฝึกสมองให้คิดเฉียบ เริ่มจากฝึกถามตัวเองให้ถูกก่อน สมองไม่ได้ฉลาดขึ้นเพราะรับข้อมูลเยอะ แต่มันฉลาดขึ้นเพราะคำถามที่ดีและชัดเจน ลองเริ่มจากคำถามที่มันง่ายๆอย่างเช่น นี่คือทางเลือกเดียวจริงไหม ถ้าฉันต้องรับผลลัพธ์นี้นานถึง 5 ปี จะยังตัดสินใจแบบเดิมอยู่อีกไหม ฉันกำลังตัดสินใจด้วยเหตุผล หรือด้วยอารมณ์ของฉันเอง คำถามเหล่านี้จะเป็นเหมือนเบรกให้คุณได้คิด ก่อนที่คุณจะพุ่งไปในทางที่ผิด คนที่คิดเฉียบ คือคนที่กล้าถามให้ลึกซึ้งชัดเจน ก่อนที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า คำถามดีๆจะพาคุณไปไกล ไกลกว่าคำตอบแบบครึ่งครึ่งกลางกลางเสมอ สมองที่เฉียบไม่ได้เกิดจากการเรียนเก่ง แต่มันเกิดจากการคิดแบบย้อนกลับ คนฉลาดจะไม่ดูแค่ปัจจุบัน แต่จะย้อนมองถึงผลลัพธ์ ก่อนตัดสินใจทุกครั้งเขาจะถามว่า ถ้าฉันเลือกสิ่งนี้แล้วผลจะไปจบอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆย้อนกลับมาดูว่า จุดเริ่มต้นควรทำอะไรก่อน เช่นอยากมีชีวิตดีในวัย 40 ต้องวางแผนการเงินอย่างไรตั้งแต่อายุ 30 หรืออยากมีสุขภาพดีตอนแก่ ต้องเริ่มกินอะไรทำอะไรในวันนี้ การคิดย้อนกลับแบบนี้ทำให้คุณไม่หลุดออกจากเป้าหมาย เพราะมันพาคุณเดินไปในทิศทางที่ใช่ ไม่ใช่แค่สิ่งที่รู้สึกดีในตอนนี้เท่านั้น สมองยิ่งคิดแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งแหลมคมขึ้นทุกๆวัน อีกหนึ่งวิธีฝึกสมองให้คิดเฉียบ คือการตั้งเวลาในการใช้ความคิด คนจำนวนมากใช้เวลาไปกับการคิดวนซ้ำ โดยไม่เคยจับเวลา ผลคือคิดเยอะ แต่ไม่ได้ข้อสรุป ลองตั้งเวลาไว้เช่น 15 นาทีสำหรับการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เขียนข้อดีและข้อเสีย หรือวางแผนคร่าวๆให้จบภายในเวลา คุณจะเริ่มฝึกให้สมองคิดอย่างมีกรอบ ซึ่งจะช่วยให้ความคิดกระชับขึ้น ชัดเจนและแม่นยำขึ้นไปอีก นี่คือวิธีที่คนทำงานใหญ่ ๆ ใช้ เพราะพวกเขาไม่มีเวลาให้คิดมั่ว สมองที่ถูกฝึกให้คิดเร็ว คิดได้ลึกซึ้ง คิดอยู่ในกรอบเวลา คือสมองที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง คุณต้องฝึกรับฟังให้เยอะกว่าพูด ถ้าอยากคิดให้เฉียบ เพราะข้อมูลใหม่ๆ ไม่ได้เกิดจากความคิดเราเท่านั้น แต่มาจากประสบการณ์ของคนอื่นที่เรายังไม่เคยเจอ ยิ่งฟังเขามากยิ่งเห็นหลายมุมมอง และการฟังจะช่วยให้สมองเก็บข้อมูลหลากหลาย เพื่อนำมาประมวลผลเมื่อต้องตัดสินใจ คนฉลาดจะพูดหลังสุด เพราะเขารอฟังมุมมองทุกคนก่อน แล้วค่อยสรุปอย่างชัดเจนและเด็ดขาด การพูดก่อนอาจทำให้คุณดูเก่ง แต่การฟังก่อนจะทำให้คุณเก่งจริง การฝึกสมองให้เฉียบต้องอาศัยการทบทวนวันละนิดทุกๆวัน ก่อนนอนลองถามตัวเองว่า วันนี้คิดผิดตรงไหน วันนี้ฉันตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์มากเกินไปไหม แล้วจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไงในวันพรุ่งนี้ การคิดย้อนหลัง วันละ 5-10 นาทีทุกวัน จะทำให้สมองเชื่อมโยงได้ไวขึ้น เพราะคุณกำลังฝึกมันให้สังเกต รู้จักการวิเคราะห์ ให้มีการปรับปรุงเป็นนิสัย คนที่ไม่ฝึกอะไรเลย จะใช้ชีวิตวันต่อวันแบบเดิมๆ แต่คนที่คิดทบทวนจะเติบโตแบบวันต่อวัน อยากคิดเฉียบต้องกล้าเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเองก่อน อีกเทคนิคที่ทำให้สมองเฉียบคือ การฝึกเปลี่ยนมุมมองให้เป็นนิสัย เช่นจากเดิมที่คุณมองว่า เขาทำให้เราเสียใจ ให้ถามใหม่ว่า เขาแค่ทำตามธรรมชาติของเขา แล้วเราคาดหวังเขาเกินไปหรือเปล่า การฝึกแบบนี้จะทำให้คุณคิดลึกไม่ใช่คิดแบบลวกๆ และมองเห็นเหตุผลมากกว่าอารมณ์ สมองจะเริ่มสร้างเส้นทางความคิดใหม่ ที่ไม่ใช่แค่รับรู้แล้วตอบโต้ออกไป แต่คือรับฟังแล้วแปลความก่อน ก่อนที่จะเลือกการตอบสนองเขาไป นี่คือจุดแตกต่างของคนที่คิดเป็น กับคนที่คิดแค่ตามสิ่งที่เห็นเท่านั้น ใครที่ฝึกมองหลายมุมบ่อยๆ จะกลายเป็นคนที่คิดก่อนพูดเสมอ เมื่อพูดแล้วมีคุณภาพไม่ใช่แค่ปล่อยอารมณ์ การทำให้สมองคิดได้เฉียบไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ที่มากมาย แต่ต้องใช้ความเข้าใจในธรรมชาติของคนก่อน ยิ่งคุณเข้าใจว่าคนเราทุกคนล้วนมีอคติ มีความหวาดกลัว แล้วก็ยังมีความคาดหวัง คุณจะเริ่มแยกได้ว่านี่คือความจริง หรือแค่อารมณ์ชั่วคราวของตัวเอง คนที่คิดแม่นจะไม่รีบด่วนสรุป เพราะเขารู้ว่าการเข้าใจคนผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำลายโอกาสหลายอย่างลงไป สมองที่คิดได้ไวคือดี แต่สมองที่คิดได้ลึกซึ้งก็สำคัญ ฝึกแยกคนกับพฤติกรรมให้ได้ แล้วคุณจะตัดสินคนและสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำขึ้น การฝึกสมองให้เฉียบคมยังคงต้องใช้สมุดโน้ตเป็นอาวุธ ลองจดปัญหาที่เจอทุกวัน แล้วเขียนทางเลือกที่เป็นไปได้ออกมา วิธีนี้จะช่วยให้คุณแยกความคิด ออกจากความรู้สึกทำให้สมองหยุดคิดวนอยู่ในหัว แล้วมาเริ่มคิดเป็นระบบ บางครั้งแค่เปลี่ยนจากการคิดในหัวมาเขียนบนกระดาษ คุณจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นกว่าที่เคยเป็น สมุดโน้ตเล่มเล็กๆ จะกลายเป็นเพื่อนที่ช่วยกลั่นกรองความคิด และฝึกให้คุณตัดสินใจจากข้อเท็จจริงไม่ใช่จากอารมณ์ นี่แหละคือเทคนิคง่ายๆ ที่คนประสบความสำเร็จใช้กันทุกวัน ถ้าอยากตัดสินใจได้แม่นยำ ต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง คนที่คิดได้เฉียบคมไม่ใช่คนที่มั่นใจตลอดเวลา แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดคิดเอง แล้วลองถามเรื่องนั้นกับคนอื่นบ้าง บางเรื่องเราอาจไม่มีประสบการณ์พอที่จะตัดสินใจเรื่องนั้นๆได้ถูกทาง การยอมรับว่าเรายังไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญ สมองที่เฉียบคือสมองที่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง พร้อมเติมข้อมูลใหม่จากคนที่เคยผ่านมาก่อน ไม่มีใครเก่งขึ้นได้โดยเพียงลำพัง แต่คุณฉลาดขึ้นได้ ถ้าคุณเปิดใจรับฟังคนอื่นให้มากขึ้น คนที่ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำยังมีลักษณะที่ร่วมกันคือไม่ผลีผลาม พวกเขาไม่ใช่คนที่ช้าอืดอาด แต่คือคนที่รู้ว่าจังหวะไหนที่ควรเร่ง จังหวะไหนควรหยุดคิดสักนิดหนึ่ง ชีวิตไม่ได้ต้องตัดสินใจทุกเรื่องให้ไวที่สุด บางเรื่องต้องรอข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน คุณต้องแยกให้ออกว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องเร่งด่วน และเรื่องไหนที่เร่งแล้วอาจพังลง สมองที่เฉียบจะแยกได้ทัน เพราะผ่านการฝึกสังเกตเรียนรู้มาแล้ว ความคิดที่ไวมีค่า แต่ความพอดีมีพลังมากกว่าเสมอ สิ่งที่ช่วยให้สมองคิดเฉียบคมขึ้นทุกวัน นั่นคือการอ่าน ไม่ใช่การอ่านเพื่อให้รู้เยอะ แต่คือการอ่านเพื่อฝึกการเชื่อมโยง เมื่อคุณอ่านเรื่องราวของคนอื่น จะทำให้คุณรู้ว่าโลกนี้ยังมีอีกหลายทาง การคิดไม่ได้มีแค่แบบเดียวที่ถูกต้องเสมอ ยิ่งคุณเปิดรับความคิดจากหลากหลายวงการ สมองจะเชื่อมจุดต่างๆได้เร็วและลึกขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนเก่งมักอ่านทุกวัน แม้จะยุ่งแค่ไหน เพราะการอ่าน คือการซ้อมใช้สมองในสนามจริงของคนอื่น และยิ่งซ้อมบ่อย สมองคุณก็จะพร้อมเมื่อถึงเวลาตัดสินใจของตัวเอง อย่าลืมว่าการคิดที่เฉียบคมไม่ได้แปลว่าต้องคิดเองทุกอย่าง แต่บางครั้งมันคือการคัดลอกความคิดดีๆ แล้วนำมาใช้ให้เหมาะสมกับงานของเรา เมื่อเห็นใครตัดสินใจได้ดี ให้คุณจดจำวิธีการคิดของเขาเอาไว้ แล้วถามตัวเองว่า เราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง นี่คือการฝึกสมองให้เปิดรับแบบอย่างที่ดี แทนที่จะคิดว่าเราต้องสร้างทุกอย่างจากศูนย์ คุณแค่ต้องรู้ว่าอะไรใช้ได้กับคุณแล้วนำไปฝึกต่อ ความคิดดีๆ มีอยู่รอบตัวแค่คุณเปิดใจรับมัน แล้วเลือกเอามาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา คนที่คิดได้เฉียบคมจะรู้ว่าการตัดสินใจที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องเลือกวิธีที่มันง่าย บางครั้งทางเลือกที่ใช่ คือทางที่ยากและต้องอดทน แต่พวกเขาจะเลือก เพราะรู้ว่าผลลัพธ์ที่จะได้มันคุ้มในระยะยาว คนที่คิดแบบผิวเผินจะเลือกสิ่งที่สบายตอนนี้ แล้วมาเสียใจอีกทีหนึ่งในภายหลัง สมองที่เฉียบคมไม่ใช่สมองที่คิดแบบง่ายๆ แต่มันคือสมองที่กล้ามองไปไกล แล้วยอมลำบากวันนี้เพื่อไม่ลำบากซ้ำอีกในวันข้างหน้า นี่แหละคือพื้นฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีชั้นเชิง อย่าคิดว่าคนที่ตัดสินใจที่เก่งๆ จะไม่เคยทำผิดพลาด แต่ความจริงนั้นตรงข้ามกันเลย พวกเขาเคยทำผิดพลาดมาก่อน แต่เขาเรียนรู้จากทุกครั้งและไม่ยอมให้พลาดซ้ำ สมองของพวกเขาถูกฝึกมาให้จดจำบทเรียน ไม่ใช่จดจำแค่ความรู้สึกที่พลาดไป และนั่นทำให้ทุกการตัดสินใจครั้งใหม่ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเองก็ฝึกแบบนั้นได้ แค่ไม่กลบเกลื่อนความคิดที่มันผิดพลาดไป ให้คุณจดมันไว้แล้วตั้งเป้าหมายใหม่ว่า ครั้งหน้าฉันจะต้องคิดให้มันรอบคอบกว่านี้ ความคิดที่เฉียบคมมาจากการเรียนรู้ซ้ำๆ จนกลายเป็นระบบที่ฝังอยู่ในหัวของเรา คนที่ไม่กลัวการคิดซ้ำคือคนที่คิดแม่นยำได้ในที่สุด หนึ่งในข้อเสียของคนคิดไม่เฉียบคือ คิดแต่เรื่องเดิมๆที่ซ้ำไปซ้ำมา เขาจะวนอยู่ในปัญหาเดิมๆ แต่ยังไม่กล้าเปลี่ยนวิธีคิด ในขณะที่คนฉลาดจะคิดนอกกรอบ แล้วลองมองหาเส้นทางใหม่ พวกเขารู้ว่าถ้าทางเดิมไม่ work ก็ต้องกล้าคิดหาวิธีการใหม่ๆ ฝึกสมองให้ถามตัวเองว่ามีวิธีอื่นอีกไหม และอย่าปิดประตูความเป็นไปได้ การคิดเฉียบไม่ใช่แค่แม่นแต่ต้องกว้างรอบด้าน ยิ่งคุณมีทางเลือกที่มากขึ้น สมองของคุณก็จะยืดหยุ่นได้ดีขึ้น การตัดสินใจของคุณก็จะมีพลังมากขึ้นตามไปด้วย อีกหนึ่งนิสัยของคนที่คิดเฉียบคมใช้กันคือ รู้จักพักสมองให้เป็น เพราะสมองที่อ่อนล้า มักทำให้เราคิดตื้นๆ ตัดสินใจพลาดง่ายๆ การคิดต่อเนื่องนานเกินไป จะทำให้สมองตื้อ ความคิดไม่แม่นยำ คนฉลาดจะหยุดเมื่อรู้ว่าสมองเริ่มเบลอ บางครั้งการเดินเล่นเงียบๆสัก10 นาที หรือการหลับตาพักสั้นๆ จะทำให้ไอเดียใหม่ๆ โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว การพักไม่ใช่การขี้เกียจ แต่คือการเคลียร์พื้นที่ ให้ความคิดใหม่ๆเข้ามา เพราะสมองที่สดชื่นจะคิดได้ไกลกว่าเดิมเสมอ สมองที่คิดได้เฉียบคม จะรู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่ล้ำค่า คนทั่วไปมักรีบตัดสินใจเพราะกลัวเสียเวลา แต่คนเก่งจะใช้เวลาให้คุ้มกับคุณภาพของการคิด เขาจะไม่ตัดสินใจ ตอนที่กำลังหงุดหงิดหรือเหนื่อย แต่จะถอยออกมา แล้วกลับมาตัดสินใจใหม่ในจังหวะที่ดีที่สุด เพราะเขารู้ว่าการตัดสินใจที่เร็วแต่ผิด เท่ากับเสียเวลายิ่งกว่าเสียอีก คนคิดแม่นจะคำนวณเสมอว่า ตอนนี้เราควรคิดหรือควรหยุด การเลือกจังหวะได้ถูก คือกุญแจของความสำเร็จที่แม่นยำ การฝึกสมองให้คิดเฉียบคม ยังต้องอาศัยวินัยทางอารมณ์ของคุณ คุณต้องแยกให้ออกว่านี่คือความจริง หรือแค่อารมณ์ที่มันพาไป อารมณ์จะทำให้คุณอยากรีบ อยากเอาชนะ หรืออยากเลี่ยงปัญหา แต่สมองต้องเตือนกลับมาว่า อะไรคือเป้าหมายในระยะยาวของเรา คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี มักจะคิดได้แม่นยำกว่าเสมอ เขาไม่ตัดสินใจเพราะโกรธหรือกลัว แต่ตัดสินใจเพราะความเข้าใจ ฝึกวางอารมณ์ก่อนคิดให้ชัด แล้วการตัดสินใจของคุณจะเปลี่ยนระดับไปอีกขั้นหนึ่งทันที สมองที่เฉียบไม่ใช่สมองที่รู้ทุกคำตอบ แต่มันคือสมองที่รู้วิธีหาคำตอบให้เร็วและแม่นยำ คนที่เก่งไม่ได้จำทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าต้องถามใคร ค้นหายังไง และแยกข้อมูลปลอมออกจากข้อมูลจริง นี่คือความฉลาดของคนในยุคนี้ คุณไม่ต้องรู้มากแต่ต้องรู้วิธีคิดที่แม่น ฝึกค้นหาก่อนตอบ ฝึกกลั่นกรองก่อนที่จะเชื่อ แล้วสมองคุณจะเฉียบขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องจำอะไรให้เยอะ เพราะวันนี้การรู้จักวิธีคิดมันสำคัญกว่าการจำได้ทั้งหมดเสียอีก คนที่มีความคิดเฉียบคม คือคนที่รู้จักการปรับตัว เขาไม่ยึดติดว่าความคิดเดิมต้องถูกเสมอ แต่พร้อมเปลี่ยนถ้ามีข้อมูลใหม่มา นี่แหละคือความคิดที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณต้องฝึกให้สมองยืดหยุ่น ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง เพราะโลกเปลี่ยนไปทุกวัน คนที่ตามทัน คือคนที่เปลี่ยนแปลงได้เร็ว คนที่ตัดสินใจเก่งคือคนที่ไม่อวดเก่ง แต่คือคนที่เรียนรู้เร็ว และยอมปรับเปลี่ยนเมื่อมันจำเป็น ฝึกแบบนี้ทุกวันแล้วคุณจะไม่หลงทางอีกเลย